สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ะวันนี้น้องแนนทำอาหารแต่ วันเลยดิจ้ะนี่ นี่จะทอดปลาด้วยจ้ะนี่ทอดปลานิล
อืม
ตาเสร็จ แต่ว่าก็จะมี สองเมนูจะทอดปลากับ จะผัดหน่อไม้ได้จ้ะ ผัดหน่อไม้จิ้มน้ำพริกธรรมดานะจ๊ะ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ค้างรั่วที่ว่าแม่ลี สับแล้วก็เอามาต้มนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงตอนนี้ก็ให้น้องแนนทอดปลาไปก่อนนะจ๊ะ ไฟจนแรงได้
ที่มีไฟนะ เดี๋ยวออกเย็น ไฟแรงเกิน
ต้องถอยไกลๆก่อนนะจ๊ะ เลยจ้ะ เดี๋ยวให้น้องแนนทอดไปเรื่อยๆจ้ะก็มีปลาอยู่สองตัวด้วยจ้ะ เดี๋ยวทอดเสร็จก็จะมาผัดหน่อไม้กันต่อนะจ๊ะ เมนูต่อไปน้องแนนก็จะผัดหน่อไม้นะจ๊ะเป็นหน่อไม้ที่ว่าต้มเอาไว้นะจ๊ะสับแล้วก็ต้ม นี่จะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะจ๊ะเมนูง่ายๆ สูตรบ้านพี่โยนี่เลยจ้ะ มีวัตถุดิบอะไรก็ทำกินกันไป วัตถุดิบก็มีพริกสด ซอย กระเทียมหัวหอมตำนะจ๊ะ เอามาผัด ใส่กระเทียมก็หอมเหลือง
หนูเตรียมตักน้ำมาเลยเลยค่ะ
อย่างที่เห็นนะจ๊ะบ้านพี่โยเป็นครอบครัวใหญ่เวลาทำกับพงกับข้าวคือทำ แบบว่าจานใหญ่ๆไปเลยนะจ๊ะเพราะว่ากินกันหลายคนลูกหลานได้ เวลานั่งออกคลิปก็ 3-4 คนแต่เวลากินนี่ <laughs> เป็น10นะจ๊ะถ้าว่ารวมกันแล้ว เขาเคาะแบบว่า
ใช่จ้า
ขอบเตาดีเลยนะจ๊ะแม่ครัวหัวป่าของแท้เลยด้วยจ้ะ
เปลือกไข่บ้างบาง
นี่คือการผัดหน่อไม้ใส่ไข่ด้วยจ้ะ
ต้องผัดไข่ให้สุกก่อนจ้ะมันจะได้ไม่คาว
หน่อไม้ หน่อไม้ก็หน่อไม้ บ้านพี่โยเองนะจ๊ะหน่อไม้สดๆแบบซอยหั่นแล้วก็เอามาต้ม สูตรก็กะก็ปรุงเอาเองตามใจชอบเลยจ้ะไม่ต้องวุ่นวาย ชอบจืดชอบเค็มก็ปรุงได้ตามนั้นเลย
หน่อไม้ลงไปเลยจ้า ให้ดูเกะไปอ่ะน้องแก้มเอาไปเก็บเนาะ ให้ยายใส่ถุง มันเยอะปวด ยายกินไม่หมด เครื่องเลยจ้า ใส่กระปุกถุงที่หลุดไปไหนเนาะ
แม่ยายบอกว่าใส่หมดเลย
เอามาใส่ไง
ยายใส่หมดเลย
น้ำตาล ใส่ไปแล้วก็ลืมบอก นัวเทเลยหน่อยลูก
ใช่ไหม
ค่ะ
ร้อยค่ะ ตามไปไว้นะคะ
แล้วก็น้ำปลาแล้วจ้ะ
จ้ะ ผัดหน่อไม้เนี่ยก็เสร็จแล้วเด้อจ้ะนี่ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาเลยจ้ะเพิ่มความหอมนะจ๊ะนี่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้านี่เด้อจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้ะวันนี้มีเมนูอะไรดึงเนาะน้องแก้ม
มีปลาทอดค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะน้ำพริกค่ะถั่วฝักยาวค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะนี่ สวัสดีจ้ามาจะมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ ช่วงนี้พี่โยก็อาจจะยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะจ๊ะนี่เพราะว่า ไอ้พี่โยยัง นั่นคิวอยู่นะจ๊ะคือเขาห่างไปประมาณ2-3 วันนะจ๊ะวันนี้ก็วันที่2เลยแต่ว่าพี่โยก็จะเอาสำลีชุบน้ำเช็ด เอาล้างตอนนี้ก็ล้างได้จะแต่ไม่ให้ล้างถึงคิวอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ช่วงนี้อาจจะเห็นพี่โยหน้าสดๆสักหน่อยนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะเมนู ผัดหน่อไม้อันนี้หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้สดนี่นะจะเอามาต้มแล้วก็เอามาผัดนะจ๊ะ
อู้อู
คนในนู้นมาเอาน้ำพริกเข้าไป
มากินข้าวกับปลาทอดกันน้องแก้มนะจ้า
อยากกินพวกปลาทอดผัดอะไรยังไงพี่โยยังต้องใส่ น้ำพริกใส่อะไรอยู่ดีนะจ๊ะนี่
ทำเนื้อใครครับเนี่ยอร่อยจังเลย
แซ่บแซ่บ
น้ำพริกเนี่ยอร่อย
ที่เพิ่งกลับบ้านมาขี่พิกามาปั๊บเลย ถึงคลิปถึงบ้านซื้อพิกามาปั๊บ
อะไรอร่อยปลาเรื่องพริกแซ่บ
ราดน้ำพริก
ก็คือ ถ้าไม่เห็นแม่ลีมากินข้าวก็ไม่ต้องถามด้วยจ้ะ ลึงๆเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็ว่าเหนื่อยก็เลยไม่รู้ว่าจักเหนื่อยอะไรดึงบัดนี้ แต่ว่าก็ยังว่าแล้วเนาะอายุ แม่ก็เยอะจะ65แล้ว66แล้วทำนู่นทำนี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วจ้ะที่ทำกับข้าวก็อยู่หน้าเตาไฟอะไรได้ก็เข้าใจแม่อยู่นะจ๊ะก็
ก่อนนะ
อากาศร้อนได้นะจ๊ะ แกอยากพักก็เลยบอกว่าถ้าวันไหนเหนื่อยไม่อยากกินอยากพักอยากมานั่งก็ไม่เป็นไรมา จะให้น้องแนนทำก็ได้นะจ๊ะ
เลยกูดเลย
ผัดใหม่ก็อร่อยจะแซ่บเนี่ย
เริ่ม เริ่มละ
วันนี้ไม่ได้ใบพองไปโดนทำโทษไหมวันนี้
ไม่โดน
มาบอกแม่กันเช้าเนาะจะใครจะทำทัน
หนูลืม
เสืออะไรมาลืมอาวุธ ก็ห่วงแต่เลนห่วงแต่โทรศัพท์ก็ยังไงล่ะเด็ก แทนที่มีภาระหน้าที่ของตัวเองอ่ะควรจะมาแจ้งควรจะมาบอกด้วย
จะบอกแม่เลยแต่
ก็นั่นแหละ
ก่อน
ไม่ต้องมาเถียงแต่ก็ลืมเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าหนูมาถึงหนูก็จับโทรศัพท์เลยใช่ไหม
มาถึงบ้าน หนูก็ต้องบอกแม่ก่อน มันจะมีเวลาไปหาได้ ทำได้เพราะว่ามันต้องเจาะรูด้วยต้องใช้สว่านเจาะรูมัดเชือก
การปรุงการบ้านจะก็มีไหม
แม่นี่แม่ จะบอกอะไร กูแม่กันได้ แต่วันนี้เพื่อนหนูมีคนเอาไม้กระบองไปฟัน กระบองยังไง
เลือกไม้พองเลือกไม้กระบอง
จากปลานิลทอดตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย ก่อนที่จะเล่นอะไรทุกอย่างนั่นแหละหนูต้อง ทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนการปรุงการบ้านก็ต้องมาทำให้มันเสร็จก่อนถึงจะเล่นได้ไม่ใช่ว่า จะมารอเล่นช่วง
เป็นขัดดีพวกนะ
แล้วนี่ก็ไม่มัดผมอีกต้องให้บอกทุกวันด้วยนะ
หนูตัดผมสั้นได้หนูไม่ได้ตัดหน้ามาหนูก็ต้องมัด
มัดรวบครึ่งหัวแค่นี้ก็ได้ บอกกับพยักหน้าทุกวันแหละ พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่สนใจนะ FC ก็จะพึ่งบาปพี่โยนะจ๊ะพี่โยก็อย่างนี้แหละ
แม่แก้มแม่ตีจัง แม่แก้มแม่ตีจัง
ถ้าน้องแก้มไม่อยากให้ป้าบ่นหนูก็ต้องทำให้มันเต็ดตับเรียบร้อยทำให้มันเรียบร้อยป้าก็จะไม่บ่นเด้ ยางมัดผมยายก็มีให้ แต่หนูน่ะไม่ต้องทำอะไรเลยนี่แม่กับป้าต้องมา ทำกับพงกับข้าวนั่นนู่นหนู อยู่เฉยก็แทนที่จะเตรียมตัวมัดผมอะไรให้สวย ถ้าหนูไม่อยากให้ป้าบ่นหนูก็ต้องทำให้มันเรียบร้อย ป้าจะได้ไม่บ่นเลยเด้นี่นะ อย่าลืมกลับมาทำตัวพอเปิดเทอมมาลืมแล้วทำตัว เละเทะเหมือนเดิมอีกแล้ว ข้าวอร่อยไหมป้าบ่น
แซ่บ
ทีหลังถ้าอยากกินอร่อยไม่อยากให้ป้าบ่นมันก็ต้องทำให้มัน อย่าแบบว่านอกนั่น แต่เวลาบ้านพี่โยก็อย่างนี้แต่เวลาจะได้พูดได้คุยกันได้บอกกันก็ประมาณอย่างนี้แหละจ้ะ บางทีกินข้าวเสร็จน้องแนนน้องแก้มก็แยกย้ายกลับบ้าน หรือว่าบางทีช่วง เลิกงานมาพี่โยก็เลิกงานมาก็ต้องมาเตรียม จะทำกับคงกับข้าวกันอย่างแบบนี้แหละจ้ะ มีโอกาสได้บอกได้พูดคุยกับหลานก็ช่วงอย่างนี้แหละจ้ะ เสียงพวกหลานๆก็นั่งคุยกันอยู่หน้ากระท่อมหน้าบ้านนู้นจ้ะ
เลิกงาน
กับข้าวที่ว่าทำหลายๆนี่คือ อะไรจ้ะไม่คิดว่าของเหลือเด่นจ้ะเพราะว่า ใส่ช้อนกลางอะไรได้แล้วก็นั่นได้นะจ๊ะแล้วก็มีแบ่งไว้ในกระทะได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะไม่ได้ว่านั่น นี่พวกหลานๆผู้ชายก็พากันไปทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะเพิ่งกลับมา
ยุง
กับข้าวพี่โยที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกเลยนะจ๊ะ ไปไหนก็สั่งขอมีน้ำพริกปลาผงเนี่ยจ้ะ ถึงไม่มีปลาผงใส่ก็ขอให้เป็นมีพริกป่นแค่นั้นจ้ะพี่โยกินได้ แต่อันที่จริงก็ต้องใส่ใบมะกรูดได้เลยเนาะผัดหน่อไม้ลืม
มีฝากรอบมีฝา ของนี่เลยฝากรอบ เออ
ได้ไหมอ๋อนี่บ้าง
เหมือนจริงมากเลย
มันหมูกรอบเลย
แต่หมูกรอบไม่กรอบนะ เพราะว่า มัน มีแค่เสียงพอกินเข้าไปให้มันรวมกันเนี่ยมันก็ไม่กรอบ มันจะเป็นแค่เสียง แตะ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 
ปลาตัวใหญ่ๆดีจะทอด ก็เข้าอร่อยดีจัง
แต่อันนี้อร่อย แต่หมูกรอบอร่อยกว่า
ปลานิล
ตอนแรกเมนูวันนี้ว่าจะซื้อ หมูสามชั้นมาต้มจิ้มพริก แกงเลยนะ
เดี๋ยวยายต้องกินอย่างนี้สายวัน
เอาตัวนี้เขาจะเจ้ายาจะ
งานบวช
งานบวชใคร
สุดกระแต
ซอยผักวันไหน
พรุ่งนี้น่าจะเริ่ม แล้วก็งานจะเป็น พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้วันที่6เขาโกนผมหน้าวันที่7บวชวันที่8
ก็ร้านค้าต้องปิดเลยครับ
คือแต่ของแม่ ของแก้วร้านพักร้านหมูยังขายอยู่ ไม่รู้ว่าจะปิดวันไหน
ร้านขนมพุทธเหรอ
ไปร้านกับข้าวเย็น
ปิดร้านกับข้าว ร้านพักร้านหมูยัง น่าจะยังไม่ปิดแล้วเพราะว่าวันเสาร์ก็ต้องหยุดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ร้านหมูก็เป็นวันหยุด
หมดแล้ว
แมวเขา
ไม่
เอ๊ะ เริ่มมาเลยเดี๋ยวนี้ ไป
ตะวันเหรอ
เฮ้ยตัว
โอ้ทะเลแสนงาม งามสวยงาม ฟ้าสีขาวใสฟ้าสีใส เลือด ทะเลทะเล
อร่อยแซ่บจัง
พระอาทิตย์ตกดิน ตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดิน มวยป่า
เนี่ย
ไม่
แล้วจ้ะบัดนี้ อันนี้กินข้าว เห็นแบบชามเดียวก็หลายอยู่ด้วยจ้ะนี่เต็มเกือบเต็มชามนี่เลยเตรียมตักให้ ถ้าพรุ่งนี้แม่บ้านพวกนี้ก็จะโดนดุอีก โดนดุทุกวันนี่แหละ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามากินข้าวกับปลานิลทอดแล้วก็ผัดหน่อไม้สดนะจ๊ะนี่ โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ขอบคุณนะจ้า โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า